สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wènwěr วันนี้นะคะเรากลับมาอีกค่ะนะคะ
เวิร์เวอร์
กับการ react ของวง CRAVITY นั่นเองคราวที่แล้วเรา
Gravity
react เพลง My Turn
อ่ะใช่ My Turn เราเคย react ไปแล้ว
ใช่ ใช่ครั้งนี้ก็เป็น performance video นะคะ ชื่อเพลงว่า
Bad Heart ใช่ไหมออกเสียงถูกใช่ไหม
Yeah น่าจะใช่แหละ
<laughs> เออ
ใช่ก็คือมันไม่ได้เป็น เอ็ม วี หรอกแต่ว่าอยู่ๆมันก็ขึ้นมาก็เลย เออดูสักหน่อยสักหน่อยนะ
อืม ก็คือเหมือนน่าจะเป็น feel แบบเพลงรองในอัลบั้มไม่ได้ใช้โปรโมทหลักอะไรอย่างนี้เออ
น่าจะใช่ อืมเพราะปล่อยมาวันที่แปดมีนา My Turn ปล่อยมาเดือนกุมภาแต่ว่าเพลงเนี้ย Bad Habit อะปล่อยเดือนมีนาห่างกันนิดเดียว
My Turn ปล่อยอันนี้เหรอ
อืม
เราถ่ายนานแล้วป่ะ My Turn
เออ ฉันจำไม่ได้อ่ะ เอ๊ะ
หรือว่าอันนี้เขาปล่อยใหม่อันนี้เราไม่รู้นะเราไม่ได้ตาม
ประมาณ มกราหรือกุมภาไม่รู้ว่าประมาณนั้นแหละ
น่าจะมกรา My Turn
เออประมาณนั้นตามมาดูเลยดีกว่า
อ่ะเรามารอดูกันมาดูกันว่าจะเป็นยังไง Bad อีกแล้ว Bad
รู้สึกเสียงเบาเลย ชอบเสียงอ่ะชอบคนนี้มากเลยคนเนี้ย
อืม
จำไม่ได้ว่าคราวที่แล้วตัวเองชอบคนไหนอ่ะ
ฉันก็จำไม่ได้เหมือนกัน
อือหือ
แต่ชุดดำอะทุกคนแบบแบดมาก
ใช่ชอบคนนี้ว่ะชอบอ่ะชอบผู้ชายเสียงต่ำดีอ่ะเสียงน้องเขาแบบเป็นเอกลักษณ์มากเลยแต่ละคน
แต่อันนี้ก็จะมีความแบบแรปเพลงก่อนแรปปะวะ
แรปแรปมีแรปอยู่เพลงเก่าอ่ะคำว่า My Turn ติดหูมาก
อ่าใช่
ถ้าเพลงนี้ถ้าติดหูก็น่าจะเป็นเสียงท่อนฮุกอ่ะ
เนี่ยตรงท่อนเนี้ยแหละ
อืม
เนี่ย
กระซิบอะมีกระซิบแบบแม่ หล่อปะเมื่อกี้
อืม
อื้อหือ
โอ
ดี้อะ ทำไม เออเสียงหนูเป็นเสียงโทรศัพท์
ไม่
อ่า
แบดจ้ะแบด
แวชแวช
ดีอยู่นะ
ดี
เราคิดว่ามันน่าจะเป็นแนวเธอเพราะว่ามีความแรป
ใช่ใช่
ที่นี่หน่อยดนตรีไม่ได้แบบไอ้นี่มากอะไรอย่างงี้
แนวฉันอะ
อืมเป็นแนวของเธอแต่ว่าภาพรวมทั้งหมดอะมันดี
ดีดีดี
แบบว่าเอ็มวง เอ็ม วี จะเรียกว่า เอ็ม วีได้ป่าวะ
มันเป็น performance อะเออแต่มันก็เหมือน
ได้
เอ็ม วี นะ เอ็ม วี perform
ใช่เป็นแบบว่าที่ถ่ายแบบ
อ่า
performance ซึ่งการเต้นของน้องๆก็คือดีชุดดีอาจจะมีมึนหัวบ้างนิดหน่อยตอนที่มันวน
ดี ดี เพราะว่ามุมกล้องเออแต่โดยรวมคือดี
<laughs> ก็มีนิดนึงใช่แต่โดยรวมแล้วโอเคเลย
และคิดว่าจะต้องมาฟังอีก ชอบค่ะชอบฉันชอบดนตรี
นี่ว่าเดี๋ยวเพื่อนจะต้องเปิดให้ฟังอีกแน่เลย
ฟังให้หลอนกันไปเลยช่วยน้องปั่นวิวนึกออกปะ
<laughs> ก็ใครที่ยังไม่เคยฟังนะคะก็ไปลองฟังดูเออ
เออไปฟังนะคะ ใช่วันนี้เราสองคนจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตามทาง Facebook Twitter เลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย